อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ ช่องบอเบียดัมซิ่งครับ เอฟ ซี โอ้ ทีมงานป๋าเหลานี่มีแต่รถแรงๆเลยครับ โอ้ อันนี้ขับโดยป๋าแท้ครับป๋าแท้ โอ้โหดจัดครับนี่ พี่น้อง เอ้ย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  โอ้ ถอยไงไม่ตกรถเลย โอ้ ขาแรงครับขาแรงขาแรงประจำทีมครับคันนี้ ตกใจหมดเลย เฮ้ยยกมืออ่ะ เออ โอ้ ลุยบ่อใหญ่ครับดินดานครับนี่โอ้ เพื่อนอ่ะนี่แต่อีกเอ้ย โก้ขนาด ส่วนคันนี้ก็จะเป็นขาแรงครับขาแรงประจำทีมครับมาจากเอ่อเปอร์นนแดงครับนี่สั่งมา ช่วยวิ่งงานครับนี่ เจ้ายักษ์ก็ ตักทั้งวันครับวันนี้ไม่ได้หยุดเลย เพราะว่าดินแข็งครับ ฟันก็หมดแล้วครับฟันก็หมดแล้วเนาะ เอฟ ซี นี่ ฟันตู้หมดแล้วครับขุดไม่อยากจะเข้าแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจัดการให้ เบรกนี่ที่ล่ะ มันจะไหลไปทับมือเขาน่ะ เออ ตาแทบเบิ้ลนะเบิ้ลนะเบิ้ลนะ เออเออ
เอาน้ำมันให้แน่นี่โอ้เราพุดปัดพุดปัดจังว่าจักได้ฮอดหาสิบเที่ยวยัง
พอแล้วไป ไปมันไหลแล้วไปที่ล่ะ มันไหลแล้ว ใส่เยอะแล้ว เปลืองครับใส่เยอะไม่ได้ครับ นี่ คันนี้ เจ โอ นะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับเครื่อง เจ โอ นะครับคันนี้นี่ว้า มีออดถอยเลยพี่น้อง วันนี้ก็จะมาเล่าถึงเอ่อเรื่องเจ้ายักษ์เขียวของเรานะครับก็มีคนมาขอซื้อครับ ขอซื้อ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะขายดีไหมครับไม่รู้ว่าจะขายดีไหมหรือว่า จะเอาไว้ใช้ก่อนเพราะว่าหารถยังไม่ได้ครับช่วงนี้ ยัง ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้ครับคือรถที่ขายกับ กับที่เราจะซื้ออ่ะมัน มันยังไม่ถูกใจครับ เอฟ ซี มันยังไม่ถูกใจเนาะ ผมก็เลยลังเลครับสองจิตสองใจครับป๋าเหลาก็ ป๋าเหลาไม่รู้เรื่องครับป๋าเหลาสั่งขายอย่างเดียวครับ ใครถามซื้ออะไรแกนี่ขายหมดครับป๋าเหลา นี่ ก็ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่ใครมีสองร้อยสวยๆครับแนะนำมาครับ ส่วนคันนี้ก็ ผมเปิดราคาไว้ให้เขาที่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับเขาต่อมาล้านหนึ่งแสนครับเขาก็จะมาเอาเลยครับแต่ว่า เราก็ ยังไม่ตกลงครับยังไม่ตกลง นะครับนะ ก็เขาถามมาว่าถ้าขายจะขายเท่าไหร่ผมก็เลยบอกไปราคาประมาณนั้นครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ตกลงว่าจะขายให้เขานะครับ เพราะว่ารถเราก็ตักทุกวันครับนี่ ตักทุกวันครับวันละสองร้อยกว่าเที่ยวทุกวันนะครับวันละสองร้อยกว่าเที่ยว ใส่หกตักนะครับใส่หกตัก ใส่เอ่อใส่หกตักก็ ตักได้วันละสองร้อยกว่าเที่ยว เพราะว่าดินมันค่อนข้างที่จะแข็งครับ ค่อนข้างที่จะแข็ง ถ้าดินเอ่อข้างบนนี่ดินดินเหนียวเหนียวนี่ใส่ห้าตักก็เต็มกล่องแล้วครับ อันนี้ก็สเปคใหญ่ครับปุ้งกีก็ปุ้งกีเท่ากับเอ่อ เอส เค สองร้อยรุ่นแปดนะครับแต่ว่า มันอยู่ที่มันมาติดอยู่กับ Mark Five ครับคันนี้ไม่รู้ว่า มาได้ไงครับเป็นเก่านอกมาเลยนะครับ ปุ้งกีก็มี serial ติดอยู่ที่ปุ้งกีด้วยตรงตรงกันกับตัวรถครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากครับสมบูรณ์มาก หายากครับ สภาพนี้ บางทีก็เห็นหลายคนนะครับบอกว่า Mark Five อะไรขายเป็นล้านครับ Mark Five ที่ไหนมีขายเป็นล้าน ก็มีครับมีที่ผมนี่แหละนะครับนะ ก็เพราะว่า เราก็ต้องมั่นใจว่ารถเราสวยสวยจริงครับ แล้วก็มั่นใจว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับนี่ รถผม ตักกลางวันไม่มีความร้อนขึ้นนะครับตักกลางวันได้สบายครับดินแข็งๆนี่ตักอย่างเดียวครับไม่มีหยดไม่มีเยิ้มครับแห้ง เดิมๆจากนอกเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรครับเครื่องปั๊มแพเดิมจากนอกเลยไม่เคยแกะครับ เก็บแค่รั่วซึมหัวสายนะครับตอนซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนของเหลวครับ หมดไป ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าบาทครับตอนนั้น เช็คหมดไปสี่หมื่นกว่าบาท ก็เปลี่ยนซีลบุ้งกีซีลกระบอกบุ้งกีไปนะครับนะก็ใช้จนถึงทุกวันนี้ครับ ก็ ทำวงทำแอร์ใหม่ครับหมดสองหมื่นกว่านะครับสมัยนั้น ทนครับ เออผมก็จะไม่ค่อยเน้นให้ขับแรงนะครับให้ขับไปเรื่อยๆ นะครับให้ขับไปเรื่อยๆเพราะว่าเราจะไม่อัดรถเรามากครับ เดี๋ยวรถพังมาก็เสียเวลาครับ ใส่เต็มกล่องครับหกตักเจ็ดตักครับตาม บางทีมันก็ตักได้ไม่เต็มเนาะ โอ้ โหแรงเหรอ นี่ขับโดยจันหลังนะครับ ขับโดยจันหลัง ไม่ธรรมดาครับวันนี้นี่ เดก้าครับ คันนี้ ขาแรงประจำทีมครับต้องได้เยอะกว่าเขาทุกวันครับ ถ้าใครได้เยอะกว่านี่ไม่ได้ครับ กินข้าวไม่อร่อย บ่อนี้ก็ โอ้ เป็นพันเที่ยวครับบ่อใหญ่พอสมควรครับประมาณไร่กว่าๆครับ แต่ขุดได้ไม่ลึกครับขุดได้แค่สี่เมตรครับ เพราะว่าข้างล่างเป็นดินดานครับแข็งมาก แล้วถ้าเจาะไปก็เป็นก้อนใหญ่ครับก็เลยไม่เอาครับ เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเจาะไปก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวที่เท ไม่เอาอีกลำบากอีกเอาเลยเอาแค่นี้ เอาลงอยู่วะเอาลงอีกจักสั่นวะ เดี๋ยวไปก่อน ให้เขาสั่งอีกก่อนสั่งดินสาจะมาขุดอีก ป้ามันของผู้ใด อ๋อของเพื่อนนั่นบ่ ที่มานั่งข้างสาน่ะบ่ อ๋ออีกผู้หนึ่ง อืม ดินดานครับแข็งมากครับเจ้ายักษ์เขียวของเราฟันก็ซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วนี่อยู่หลังรถ ก็นี่ครับ ใส่ฟัน ปีศาจครับฟันปีศาจ นี่ ใหญ่ยาวครับมาเจาะดินดานโดยเฉพาะครับ จัดมาสดๆเลยครับเนี่ย เอ้าก็สำหรับเจ้ายักษ์เขียวของเราครับก็ ไม่มีอะไรบรรยายมาก คลิปนี้ก็ต้องเอ่อขอจบไปเพียงเท่านี้ครับรอชมคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวจะไปหาป๋าเหลาหน้างานหน้างานนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบอเบียดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ